สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่านะครับผม สวัสดีไปยัง คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับที่คอยรับชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเรา ด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ก็พาพบกับ พ่อใหญ่คำแก้วนะครับ คุณตาคำแก้วของเรานะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ไม่ว่าไม่ไม่ว่าทั้งคนทั้งช้างนะครับ ก็จะหนาวเหมือนกันนะครับ อ่าก็พาคุณตานะครับมาหลบอ่า ดีนะครับ ตรงนี้ที่นอนของคุณตา อ่าบ้านของคุณตาตรงนี้จะอ่า ลมก็จะไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ ก็ผ่านบ้างนะครับ ก็ตอนเช้าขึ้นมาถ้าอากาศหนาวมากๆ ก็ มีสั่นเหมือนกันนะครับ ยืนสั่นเหมือนกันนะครับ อ่ายืนสั่นเหมือนกันนะครับ ยืนสั่นแบบ สั่นเหมือนกับ อ่าคนหนาวสั่นอย่างนั้นนะครับอ่าเห็นว่าช้างตัวโตๆอ่าใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผิวหนังหนาๆอย่างนี้นะครับอ่าเวลา อ่าเจอ อากาศหนาวนะครับ ก็ยืนสั่นยืนอ่ามีการสั่นเหมือนกันนะครับ อ่าสมมติว่าบางทีนะครับพ่อควานอ่า ก่อกองไฟอยู่ข้างๆนะครับ เดินมาอยู่ข้างๆเหมือนกันนะครับ มาผิงไฟเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอ่าถ้าหน้าหนาวเข้า อ่าตอนนี้ก็เริ่มหนาวเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าหน้าหนาวเข้ามาจริงๆนะครับ เวลาเรา อ่าผิงไฟก่อกองไฟก่ออะไรข้างๆอ่าที่คุณที่คุณตาอยู่นะครับ คุณตาก็จะเดินมาผิงไฟเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าทั้งคนนะครับ ทั้งช้างก็เริ่มหนาวนะครับ ตอนนี้ก็ลมหนาวเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่าลมหนาวก็เริ่มมีมาบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าตรงที่อ่าซุ้มทีมงานช้างป่าของพ่อควานอยู่ตรงนี้นะครับ ทางลมผ่านพอดีเลยนะครับ ลมหนาวมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าอากาศนี่ หนาวสุดๆเลยนะครับ หนาวมากๆนะครับ เพราะว่าลมจะผ่านน้ำนะครับ จะผ่านน้ำแล้วก็พัดเอาไอน้ำมาตรงกระท่อมอ่าที่พ่อควานอยู่พอดีเลยนะครับ ที่ทีมงานช้างป่าเราอยู่นะครับ หนาวมากนะครับ เย็นมากเลยนะครับ สัมผัสอากาศหนาวๆนะครับยังยังกับอากาศหนาวภาคเหนือเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาเราก็ต้องพาคุณตานะครับ มาหลบๆอยู่อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้บางวันก็ถ้าอากาศหนาวก็พาคุณตา ออกไปอยู่ข้างริมสระเหมือนกันนะครับ บางวันนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ แต่ส่วนมากก็สงสารนะครับ เพราะว่าลมแรงนะครับ ลมแรงก็จะพาเข้ามาหลบตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือคือที่นอนประจำของคุณตานะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าฝนตกหนักๆนะครับ ก็ไม่ได้ผูกตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้นไม้นะครับเนาะต้นไม้ข้างๆเยอะนะครับ ต้นไม้สูงๆเยอะกลัวต้นไม้ล้มทับนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ ต้นไม้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ล้มนะครับนี่นะครับ ที่เห็นยังเห็นรากอยู่นะครับ ยังเห็นรากต้นไม้อยู่นะครับ นี่นะครับ ล้มนะครับ เกือบทับโดนคุณตานะครับ เกือบทับโดนคุณตาดีนะครับ ที่ล้มไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ถ้าล้มมาข้างที่คุณตาอยู่นะครับ ทับแน่นอนนะครับ เพราะว่าอ่าพ่อควานก็เลยเล็งว่าถ้าฝนตกหนักๆนี่ไม่กล้าให้คุณตา อาอาศัย ให้ไม่กล้าให้คุณตาใส่นอนตรงนี้นะครับเพราะว่าโอ้อันตรายนะครับ ตอนนั้นยิ่งตอนตกมันตอนนั้นด้วยฝนฝนตกลงมานะครับ กิ่งไม้หักลงมานะครับต้นไม้หักลงนะครับเกือบทับคุณตานะครับถ้าทับคุณตาตอนนั้นก็ ตกมันด้วยนะครับไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับดีนะครับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วยปกป้องนะครับพระครูประกรรมนะครับช่วยปกปักรักษาคุณตานะครับไม่ให้ต้นไม้ล้มทับโดนนะครับก็ อย่างว่านะครับเราอาศัยต้นไม้เป็นที่หลบแดดหลบฝนนะครับก็จะเป็นต้นไม้อยู่ล้อมรอบเลยนะครับเป็นที่หลบแดดหลบฝนให้กับคุณตานะครับ นี่นะครับแต่ถ้าฝนตกก็ย้ายนะครับย้ายไปที่ริมสระนะครับริมสระอ่า ย้ายไปริมสระนะครับแต่ตอนนี้ก็ริมสระก็ย้ายไปไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่าพี่มอสนะครับพลายมอสของเรา อ่ายึดสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับยึดตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้อ่าพลายมอสนะครับหยุดตกมันก่อนนะครับถึงจะได้พาคุณตา ออกไปผูกตรงนั้นริมสระได้นะครับตอนนี้ก็ไปไม่ได้นะครับพี่มอสตกมันก็อีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งนะครับ พลายมอสถึงจะหยุดตกมันนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยออกเยอะเลยนะครับเริ่ม จะหยุดแล้วนะครับแต่ก็ประมาณอีกสักเดือนนะครับอีกสักเดือนหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีก็ เราเอาอาหารให้เขาทานเยอะนะครับ บางทีเขาทานอาหารเยอะหรือว่ายังไงเจอช้างกลิ่นกลิ่นช้างตัวใหม่บางทีเขาก็จะ เจอกลิ่นช้างตัวใหม่เขาก็จะอันนี้นะครับจะออกอ่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นดูนะครับแต่ว่ายังไม่ออกยังออกยังไม่หมดนะครับ ยังเหลือเยอะนะครับ ถ้าพลายมอสออกหมดคุณตาก็ได้ไปชมวิวอยู่ตรงสระนะครับริมสระนะครับตรงที่โล่งๆตรงนั้นนะครับก็จะมีที่อ่าให้คุณตาอ่าพักผ่อนหลายๆที่นะครับเพราะว่าเราก็ไม่มีบ้านนะครับเนาะอาศัยอยู่ตามร่มไม้อย่างนี้นะครับอาศัยต้นไม้เป็นที่หลบแดดหลบฝนนะครับคุณตานะครับ ทานไม่เลือกนะครับคุณตา อายุก็เยอะแล้วนะครับอายุเยอะนะครับแต่ฟันยังดีนะครับฟันยังดีอ่ายังดีตอนนี้ก็เริ่มหลังจากที่ตกมันหยุดมานะครับหยุดตกมันขึ้นมาก็อ่าตอนที่หยุดตกมันใหม่ๆก็ผอมนะครับผอมตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นมาเลยนะครับรั่วเริ่มอ้วนขึ้นมานะครับเพราะว่าพ่อควานก็อัดนะครับอัดหญ้าให้ทานเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าช้างเกนะครับช้างเกถ้าเราอ่าดัดเขานะครับสุดว่าเราให้เขากินอาหารแบบไม่เพียงพอนะครับถ้าได้ผอมแล้วผอมเลยนะครับช้างเกนะครับขึ้นยากนะครับเราจะขุนให้เขาอ้วนขึ้นมาอีกทียากเลยนะครับไม่เหมือนกับช้างวัยรุ่นนะครับอ่าถ้าช้างวัยรุ่นเนี่ยนะครับอ่าโตให้เขาตกหยุดตกมันอ่าผอมขนาดไหนนะครับพอเรามีหญ้าให้เขาอัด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 ขึ้นแป๊บเดียวขึ้นนะอ้วนเอาอ้วนเอานะครับแต่ถ้าช้างที่มีอายุแล้วอ่าถ้าช่วงหยุดตกมันนะครับถ้าหยุดตกมันขึ้นมาถ้าเราไม่อัดจริงๆนะครับโอ้ผอมแล้ว ยากนะครับกว่าจะขึ้นนะครับต้องใช้เวลานะครับใช้เวลานานนะครับกว่าจะขึ้นนะครับเกือบปีเลยนะครับกว่าจะขึ้นนะครับกว่าจะขึ้นก็เอานู่นไปถึงรอบที่จะตกมันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตกมันก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้วันรู้เวลานะครับ ทุกวันนี้นะครับ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยหมดเลยนะครับ เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนก็ตกอ่ารู้เลยนะครับ ว่าถึงเวลาวันนั้นวันนี้นะครับ จะตกนะครับ แต่สมัยทุกวันนี้คืออายุเยอะนะครับ อายุคุณตาเยอะแล้วก็อย่างว่านะครับ อ่าเราก็จับอาการตกมันของคุณตาไม่ได้นะครับ ว่าจะตกตอนไหน เพราะว่าเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ อยู่เพราะว่าช้างอายุเยอะอย่างที่คนแก่โบราณเขาบอกนะครับ บอกว่าพอช้างอายุเยอะนะครับเนาะการตกมันขึ้นมานิสัยก็จะดุร้ายขึ้นนะครับ คุณตาเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนก็โอ้นิสัยดีนะครับ ตกมันไม่เป็นไรนะครับ ตอนวัยรุ่นนะครับ ตกมันไม่เป็นไรเลย แต่ทุกวันนี้นะครับห้าหกปีมานี้ไม่ได้นะครับ พอเริ่มมีอายุขึ้นมานะครับ ตกมันขึ้นมาก็หาแต่เรื่องท้าตีท้าต่อยเลยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับของช้างตกมันนะครับ แต่เราก็อย่าประมาทนะครับ เชื่อใจไม่ได้นะครับ ช้างนะครับอย่าเชื่อใจช้างอย่าวางอย่าเชื่อใจทางอย่าวางเอ่ออย่าเชื่อใจช้างนะครับ ผมว่านะครับ อย่าวางใจคนนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ ตกมันเราก็เลี้ยงดูกันมานะครับเมื่อก่อนจะตกมันตกอะไรเขาก็จะอ่าบอกนะครับเขาก็จะแสดงอาการนะครับ เราต้องคอยหมั่นสังหมันสังเกตนะครับว่าอาการอย่างนี้จะตกมันไหมนะครับเข้ามาแล้วก็ร่วมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่พ่อควานอัปเดตลงนะครับ ผ่านเยอะนะครับ เดี๋ยว นี่ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดือนอ่าตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา อีกห้าเดือนก็ตกมันอีกแล้วนะครับ อีกห้าเดือนก็ตกมันอีกแล้วนะครับ วัฏจักรวงเวียนนะครับ คุณตาคือไม่ค่อยได้ออกงานนะครับ คือตอนสมัยวัยรุ่นออกงานจนแบบโอ้ดาวเด่นเลยนะครับ อันดับหนึ่งของหมู่บ้านเลยนะครับ สมัยเมื่อตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออายุเยอะนะครับเนาะก็ดันไปตกมันหน้าเขาสมัยที่โควิดยังไม่เข้านะครับ ดันไปตกมันหน้าเขาแห่งานนะครับอ่าเขาแห่งานพวกควานก็ไม่เคยได้ไปไหนนะครับ ก็อ่านั่งเฝ้าคุณตาก็ตัดหญ้าแต่ให้คุณตาทานนะครับ เพราะว่าหน้าแห่งานหน้าเทศกาลแห่งานเข้าพรรษาเอ่องานหน้าแห่งานนะครับอ่างานบวชงานประจำปีงานอะไรนะครับพวกอ่าคุณตาจะตกมันตลอดเลยนะครับ ตกมันนะครับ ก็ไม่เคยได้ไปแห่กับเขานะครับรายได้ก็อย่างว่านะครับ ไม่ได้ไปแห่กับเขาหรอกครับ ก็อยู่ดูโดยคุณตานะครับก็ดันไปตกมันเอาช่วงเขาแห่งานนะครับอ่าพอเข้าพรรษาหยุดนะครับอ่าจะเข้าพรรษาหยุดตกมันนะครับนู่นเป็นไปอย่างนั้นนะครับอ่าจะเข้าพรรษาหยุดอ่าพอออกพรรษาพอจะพอเข้าหน้าฤดูแห่งานนะครับ ตกมันตกไปเรื่อยๆนะครับ นู่นพอถึงอ่าฤดูเข้าพรรษาหยุดนะครับ หยุดตกมันนะครับ ช้างโอ้ พ่อควานก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ต้อง อยู่แต่กับที่อย่างนี้นะครับ อยู่แต่บริเวณอ่า ที่เลี้ยงช้างอยู่นะครับ เพราะว่าคุณตาก็ตกมันนะครับ หน้านั้น พอหน้าเข้าพรรษาหน้าคนเขาหยุดแห่งานแล้วก็หยุดตกมันนะครับ ไปไหนพาไปได้ แต่ไปตอนนั้นก็ไม่สะก็ไม่มีงานเลยนะครับ สายเลยนะครับ อ่าก็เลยไม่ค่อยได้แห่งานเลยนะครับ หลายปีนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ไปแห่งานกับเขานะครับ เกือบเป็น อ่าเจ็ดแปดปีแล้วนะครับ ที่เราไม่ค่อยได้แห่งานนะครับ เพราะว่าคุณตาก็ตกมันไม่รู้เวลานะครับ เคยไปแห่งานแล้วไปตกมันที่อ่า ที่แห่งานนะครับ ต้องพากลับมาบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าแห่ต่อก็แห่ได้นะครับ แต่เราเพื่อความปลอดภัยของคนของช้างแล้วก็อ่าทุกอย่างนะครับพ่อควานก็เลยตัดสินใจพาคุณตากลับบ้านนะครับเพราะตั้งแต่นั้นมาครับ ออกมาพอถึงหน้าฤดูแห่งานก็จะตกตลอดเลยนะครับ นี่ก็บางปีก็ตกกุมภานะครับ บางปีก็ตกมีนา อ่ากุมภามีนา บางปีก็มกรานะครับ ไม่แน่นอนนะครับ คุณตาคำแก้วของเรานะครับ อ่าก็ขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ต้องขออนุญาตจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าฝากด้วยนะครับ ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอ่าใหม่ๆที่คุณอ่าที่พ่อควานอัปเดตลงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังทุกท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ